มือมานะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วนางแตะกัน ถ้าเราจะต่อเราคว่ำมือลงแตะกันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วนางนะแตะกันอย่างนี้คว่ำมือลง อันนี้คือราคา52ต้องการต่อ52แต่ถ้าเราจะลองเราก็หงายมือขึ้น แล้วเราก็ทำมืออย่างนี้นะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วนางแตะกัน อันนี้จะเป็นราคา52นะครับนะถ้าเราต้องการลอง52ล่ะจะลอง52ลองอ่ะก็แตะมือกันอย่างนี้นะครับ ขยับมาอีกหนึ่งเลเวลนะครับ เป็นราคา31ราคา31นะครับ ง่ายๆเลย ถ้าเราต่อราคา331เราต่อ315 บาท เวลาเราได้เราได้5 บาท แต่เวลาเราเสีย เสีย15 บาทนะครับ ก็คือทวีคูณไปนะครับ3เท่า วิธีทำราคา31ก็คือชูมา3นิ้ว คว่ำลงชัดแค่นี้เอง3ต่อ31อันนี้เราต้องการต่อ ถ้าเราต้องการลองหงายมือขึ้น3ลอง หงายมือขึ้นเนี้ย เนี่ยนะครับ แล้วก็สะบัดไปอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้นะครับว่าเราต้องการลอง31แต่ถ้าเราต้องการต่อเราก็ตั้งไว้ อย่างนี้นะครับ31อันนี้คือราคาต่อนะครับ มาถึงราคาต่อไปราคา72 72นี่มันจะเป็นระหว่างเป็นราคาระหว่าง31กับ41เป็นระหว่างกลางก็คือราคา72ราคา72ก็คือเวลาเราต่อราคา72สมมุติเราต่อราคา72 2 บาท ถ้าเราได้เราจะได้แค่2 บาท แต่เวลาเราเสียเราเสียถึง7 บาทนะครับ ราคา72จะทำคล้ายๆ74แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะสะบัดไปอย่างเงี้ยคือเขาจะรู้แล้วเป็นราคา72แต่ว่าถ้าเอาตามหลักจริงๆคือเขาจะชู3นิ้วนะครับ3นิ้วแล้วโบกไปอย่างนี้นะครับ อันนี้คือราคาต่อ72คือเขาต้องการต่อ72ถ้าใครจะลอง72ก็สะบัดไปอย่างนี้นะครับแยกแยะกับ74นะแต่ว่าคนเล่นเนี่ยเขาจะรู้เขาจะมีสัญชาตญาณที่รู้แล้วว่า อันนี้คือมันคือราคา72หรือ74เพราะเวลาเราเล่นมวยเนี่ย ราคามันจะขยับไปเรื่อย คนเล่นเขาจะรู้กันเองว่า ตอนนี้ราคามันควรเป็น74หรือราคามันควรเป็น72ฉะนั้นบางคนทำ72ก็อาจจะทำเหมือน74ก็ได้ แต่จริงๆแล้วถ้าทำให้ดีๆก็ชู3นิ้วเพราะ74 4นิ้ว72 72ก็จะทำ3นิ้ว อันนี้ก็จะค่อนข้างชัวร์หน่อย แต่บางคนก็ทำเหมือน74เลย แต่ว่ามันจะรู้กันนะครับ มันจะรู้กันในวงการมวยเนี่ย ว่าราคาช่วงเนี้ยมันควรเป็น74หรือ72นะครับ ถ้าเราจะต่อเราก็สะบัดอย่างนี้นะครับ คว่ำมือสะบัด ถ้าเราจะลองเราก็หงายมือสะบัดไปนะครับมาถึงราคาต่อไปคือราคา41ราคา41นะครับ ถ้าเราต่อราคา41 5 บาท เราจะได้เพียง5 บาท แต่เวลาเราเสียเสีย20 บาทนะครับ นี่คือราคา41นะครับ วิธีทำก็คือ นี่เลย4นิ้วเลยไม่มีอะไรมากนะครับคว่ำมือคือ4บาท คือ4ต่อ41ราคา41ถ้าเราต้องการต่อคือคว่ำมือถ้าเราต้องการลองหงายมือนะครับหงายมือ4นิ้วหงายมือธรรมดาเลยไม่มีอะไรเลยที่ซับซ้อน นะครับถ้าเราต้องการลองก็คือหงายมืออย่างนี้ต้องการต่อก็คว่ำมือนะครับ มาถึงราคา51ก็เหมือน41นะครับ51คือถ้าสมมุติเราต้องการต่อ5บาทเราได้5บาทเสีย25บาทวิธีทำ5นิ้วเลย ตั้งต้องการต่อชู5นิ้วเลยคว่ำมือลง51ต้องการลองหงายมือแค่นี้เลยนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับราคานี้นะ ทีนี้เดินทางมาถึงราคา61ราคา61ก็ไล่ step ไป เวลาเราต่อ61มา5บาท เราก็จะได้5บาทเราเสีย30บาท วิธีทำราคา61เราชูนิ้วมาอย่างนี้นะครับคาราบาว เหมือนคาราบาวแดงนะ คว่ำมือลงอย่างนี้ เราต้องการต่อ61หงายมือเราต้องการลอง61นะครับอันนี้คือลองเวลาเราลองแล้วก็ทำมืออย่างนี้เขาก็จะรู้แล้วว่าเราต้องการลอง61ถ้าเราต่อเราก็ตั้งต่อไว้อย่างนี้คว่ำมืออันนี้คือราคา61นะครับ เดินทางมาถึงราคา71 81 91ไม่มีอะไรมากมายไล่ step ไปเรื่อยๆ71ต้องการต่อ71ต้องการลอง81ต้องการต่อ81ต้องการลอง91ต้องการต่อ91ต้องการลอง11ต้องการต่อ11ต้องการลองนะง่ายๆเลยนะครับ ทีนี้เดินทางมาถึงราคา12.1ราคาจะค่อยๆสูงขึ้นนะครับราคา12.1เขาก็จะทำกันอย่างนี้นะครับ ชูนิ้วมา12 1 2รู้กันเลยราคา12.1นะครับ12.1ต้องการต่อ12.1ทำงี้ต้องการลองทำอย่างนี้นะครับ ต่อ12ลอง12 13 13 14ต่อ14ลอง14ทีนี้เดินทางมาถึง15 15เขาจะไม่ทำอย่างนี้นะครับเขาจะไม่ทำอย่างนี้15เขาจะทำอย่างนี้นะครับดีดจับมาแล้วดีดนะครับเอานิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วนางนิ้วโป้ง นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย แล้วก็นิ้วชี้เนี่ยชี้ไปข้างหน้านะครับชี้ขึ้นข้างบนฟ้า แล้วก็ดีดออกไปอย่างนี้อันนี้คือเราต้องการต่อ15.1นะครับ อันนี้จะทำแบบเข้าใจง่ายๆนะดีดไปอย่างนี้นะครับนิ้วชี้นี่ตั้งเฉยๆแล้วก็ดีดไปอย่างนี้อันนี้คือ15.1ถ้าเราต้องการลอง15.1ทำยังไงก็หงายมือขึ้นแล้วก็ดีดออกไปอย่างนี้เราต้องการลอง15.1นะครับ อันนี้เข้าใจง่ายๆนะ เดินทางมาถึงราคา17.1นะครับ17ก็ส่วนมากก็จะไม่มีอะไรก็จะชู2นิ้วทำอย่างเงี้ย15อันนี้คือ17เราต้องการต่อ17.1เขาก็จะรู้กันนะครับว่า17อันนี้ลองจะลอง17.1ก็จะทำอย่างนี้นะครับก็ไล่เลเวลไปเรื่อยๆ17 18อะไรอย่างนี้นะครับ มาถึง21 21ทำยังไง21ก็นี่นะครับ2นิ้วเหมือนกัน แต่ว่าต้องทำความเข้าใจอย่างนึงครับในวงการนักเล่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีคนมามั่วนิ่มนะครับ คือ คุณทำอย่างเงี้ยคุณจะมาบอกโอ้ยผมลองสองผมตอนผมอย่างเงี้ยผมเห็นคุณทำอย่างเงี้ยผมลอง21แต่เวลาเขาเล่นกันเนี่ยคือเขาจะรู้ว่ามวยตอนเนี้ยมันราคา21หรือมันราคา21ถ้าคุณเห็นเขาทำอย่างเงี้ยตอนราคา21แต่คุณไม่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยมัน2รองไอ้คุณต่อ21ผมก็ลองแค่21อะไรเงี้ย อันนี้คือไม่ใช่นะครับ คือไม่ใช่อันนี้มันคือมันมั่วนะครับไอ้อย่างนี้มีโอกาสโดนบาทารูปพักได้นะ คือเขาจะเข้าใจกันนะครับว่าเนี่ยตอนนี้คุณกำลังต่อผม21นะ คุณไม่ได้ต่อผมแค่21เพราะราคามันไป15 1 18 1แล้วราคาที่คุณตั้งมาเนี่ยคือ21อันนี้คือเข้าใจกันนะครับจะเข้าใจกันในหมู่คนเล่นคือทำความเข้าใจกัน แบบว่า ไม่มีการมามั่วนิ่มกันนะครับ21ก็คือทำอย่างนี้21ถ้าเราต้องการต่อเราก็ต่ออย่างนี้ถ้าเราต้องการลองเราก็ทำอย่างนี้นะครับ21นะครับมาถึงราคา25 25ก็จะทำคล้ายๆ52ก็คือดีดเป็นอย่างนี้ ตอน21ทำอย่างนี้21ก็ทำอย่างนี้ตอน52ทำอย่างนี้ ตอน5 25 1ก็ทำอย่างนี้นะครับแต่ว่าจะรู้กระแสการเล่นรู้บรรยากาศการเล่นละว่าราคาที่ทำตอนนี้คือมันราคา52หรือ25 1นะครับคือมันจะรู้กันอยู่แล้วนะครับต้องการต่อก็คว่ำมือต้องการลองก็หงายมือนะครับ31 41 51 61 71 81 91ทำเหมือนกันหมด ทำเหมือนราคา31 41 51 61 71 81 91 11ทำเหมือนกันหมดนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นราคา90 61 71 81 91ทีนี้ราคาร้อยละบาททำยังไง ร้อยละบาทก็คือถ้าคุณต่อ ร้อยละบาทมา1บาท คุณต้องเสีย เวลาคุณเสีย100แต่เวลาคุณได้บาทเดียว คือละมวยมันใกล้ขาดละร้อยละบาทก็ส่วนมากจะออกตัวกัน คนที่ต่อราคาถูกๆมาเขาก็ออกตัวกันร้อยละบาท ราคาร้อยละบาทก็คือเราชูมา1นิ้วนะครับนิ้วชี้นะครับชูขึ้นฟ้า แล้วก็ใส่ไปอย่างนี้ก็คือเราต้องการต่อร้อยละบาท นะ ส่วนมากก็จะทำอย่างนี้นะครับชูเหนือหัวเลยนะครับแต่ถ้าผมชูไปเหนือหัวเนี่ยมันจะเลยกล้องมันจะทำอย่างนี้นะครับนี่คือเราต้องการต่อร้อยละบาทเราต้องการลองแล้วก็หงายมืออย่างนี้นะครับเมื่อหงายมืออย่างนี้ก็จะรู้แล้วว่าเราต้องการลองราคาร้อยละบาทนะครับต้องการต่อความมือการลองก็ร้อยอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นราคาตั้งแต่ราคาเสมอจนถึงราคาร้อยละบาท ส่วนแพงกว่านั้นน่ะมันก็เป็นปลีกยิบย่อยไป ไม่ต้องไปสนใจเอาราคาแค่นี้พอ ถือว่าเป็นราคามาตรฐานนะครับ หวังว่าความรู้ที่ผมให้ไปเนี่ย ท่านเอาไปศึกษา ท่านจะได้รู้ว่าอ๋อวงการมวยเนี่ยเขาทำสัญลักษณ์มือเขาเข้าใจกันได้ยังไง อย่างสมมุติ ผมลืมบอกไปนิดนึง <coughs> สมมุติเขายืนอยู่ไกลๆยืนอยู่กันห่างกัน10 เมตร20 เมตรทำไมเขาถึงรู้ว่าทำไมเขาถึงเล่นเข้าใจกัน อย่างคนหนึ่งตั้งต่ออยู่ 74สมมติเขาตั้งต่อ 74อีกคนหนึ่งอยู่ไกลๆเลยอยู่ไกลๆอยู่ประมาณห่างกันประมาณ 20-30 เมตรเลย เขาจะลอง 74เนี่ย เขาก็จะทำมืออย่างนี้ เขาจะทำมือ 74ใช่ไหมคนต่อเขาเห็นละคนนี้ทำมือ 74เขาก็จะชี้ไปชี้ไปถ้าเขาเห็นกันคือต่างคนต่างเห็นกันแล้วว่าจะเล่นกันคนลอง 74สมมติก็จะลอง 40,000เขาจะลอง 40,000เขาทำ 74เงี้ยพอคนต่อจิ้มมาปุ๊บเขาก็จะทำสัญลักษณ์